ตัวแม่สตูลวันนี้พาไปดูเหตุการณ์วางเพลิงตู้ เอ ที เอ็ม หน้าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูในพื้นที่หมู่ หก ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองจังหวัดสตูล โดยวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ร้อยตำรวจโทสลันพรแซ่ตัน พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสตูลรับแจ้งจากเจ้าหน้าที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูสตูล ว่ามีคนร้ายมาวางเพลิงเผาตู้ เอ ที เอ็ม ซึ่งตั้งอยู่บริเวณสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพื้นที่หมู่ หก ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองจังหวัดสตูล เยื้องกับอบจ.สตูล หลังรับแจ้งจึงรายงานผู้บังคับบัญชา พร้อมชุดพิสูจน์หลักฐานให้มาตรวจสอบ ต่อมาพันตำรวจเอกเสกสิทธิ์ปรากฏชื่อผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสตูล พร้อมด้วยชุดสืบสวน ชุดพิสูจน์หลักฐานและนายอนันต์มาลัยสนัน ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาสตูลได้เดินทางไปดูที่เกิดเหตุซึ่งมีตู้ เอ ที เอ็ม วางอยู่สองตู้เป็นของธนาคารกรุงไทยหนึ่งตู้ และของธนาคารออมสินหนึ่งตู้ โดยที่ตู้ของธนาคารออมสินเจ้าหน้าที่ได้นำเชือกกั้นมาขวางไว้เพื่อไม่ให้คนเข้ามาใช้บริการและงดบริการชั่วคราว ส่วนภายในตู้บริเวณหน้าจอสำหรับกดเงิน มีร่องรอยของการทุบกระจกแตกบริเวณกระจกตู้มีรอยทุบและบริเวณพื้นมีร่องรอยของการเผาตะกร้าขยะถูกเผาจนจับตัวเป็นก้อน และบริเวณพื้นตู้ เอ ที เอ็ม ยังพบร่องรอยของขวดสุราที่คาดว่าจะใส่น้ำมันที่นำมาเผาบริเวณตู้ดังกล่าวด้วย โดยผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาสตูลบอกว่า จากการดูวงจรภายในตู้พบว่ายังไม่เสียหายยังใช้การได้ แต่ก็ต้องงดบริการชั่วคราวก่อน ส่วนกระจกนั้นเป็นกระจกอะคริลิกผสมกระจก ซึ่งจะมีความทนทานอย่างมากต้องใช้ของที่แข็ง จึงจะทุบแตกแต่กระจกดังกล่าวจะไม่ทนไฟ จนทำให้มีร่องรอยของการหดตัวจากไฟไหม้ดังกล่าวขณะที่พันตำรวจเอกเสกสิทธิ์ปรากฏชื่อผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสตูลกล่าวว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนร้ายใช้น้ำมันใส่ขวดแล้วราดบนพื้นตู้ เอ ที เอ็ม แล้วเผา ตอนนี้ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ไล่ดูกล้องวงจรปิดระหว่างช่วงตีสี่ของเช้าวันนี้เพื่อจับกุมผู้กระทำผิดมาดำเนินคดี ส่วนสาเหตุนั้นตั้งไว้สองประเด็นคือคนร้ายมากดเงินแล้วไม่ได้ดั่งใจจึงโกรธแค้น หรือไม่ก็เป็นคนวิกลจริต ตอนนี้ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเร่งตรวจสอบ กล้องวงจรปิดและหาผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป